ครับ
ไปดูเรื่องรถลัมโบหน่อย
ครับ
คือวันนี้ก็น่าสนใจครับคุณผู้ชมฮะเพราะหลังจากเรื่องรถลัมโบเนี่ยที่เมื่อวานนี้เราออกอากาศไป แน่นอนที่สุดต้นทางเนี่ยเราต้องอธิบายว่ารถเนี่ยคือคันสีขาว
อืม
แล้วก็คือของคุณอ้ำกระเทียม
คุณอ้ำกระเทียม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณอ้ำเนี่ยเขาบอกว่า เขาให้แฟนเนี่ยเป็นชื่อเจ้าของรถ
อืม
เปิดภาพรถต้นทางหน่อยซึ่ง จริงๆแล้วมันถูกแรปเป็นสีม่วง
ใช่ครับ
แล้วก็มีภาพพี่อ้ำกระเทียมเนี่ยที่เขาถ่ายรูปกับรถสีม่วงด้วย
อืม ครับ
เปิดภาพนี้ขึ้นมาฮะ เพราะถึงที่สุดเนี่ยวันนี้เรื่องของรถเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจอีกเหมือนกันคือเมื่อวานนี้เราก็ตั้งข้อสังเกตคือสุดท้ายเนี่ยรถคันนี้มันจะไปสอดรับกับรถสีแดงอะเอาหน้าพวกผมลงแล้วขึ้นรถแดงของพี่กันจอมพลัง
อืม
รถแดงของพี่กันจอมพลังเอาขึ้นมาชนกันเลย
อืม ที่จะมีการถ่ายคู่เอาไว้แล้วก็ลงอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วที่เราจะเห็นบ่อยๆนี่ครับคู่กัน
นี่คู่กันแล้ววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอเราตั้งข้อสังเกตเมื่อวานไอ้ตรงช่องลมอ่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคือตอนมันเป็นสีม่วง
ครับ
แล้วมันเป็นสีแดงก็ยังมีช่องลมแต่ตอนหลังเนี่ยมาทราบว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยคือรถสีแดงไปเพราะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ถ้าเผื่อใครไม่ได้ดูท่านไปดูย้อนหลังนะจะได้ไม่งงนะเนื่องจากว่ารถเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษอีกแล้ว
ครับ ครับ อืม อืม
ดีเอสไอ เนี่ยเขาตรวจสอบรถซึ่งสงสัยว่าเลี่ยงภาษี
อืม ครับ
แล้วก็กวาดรถเนี่ยเป็นลัมโบการาโด
การาโด
เท่าไหร่300กว่าคัน
ใช่ครับ
300กว่าคันปรากฏว่าของพี่
พี่อ้ำ
อุ้มกระเทียม
พี่อ้ำ
อ้ำกระเทียมเนี่ยคนซ้ายมือเขาบอกก็โดน ดีเอสไอ เนี่ยเอาไปด้วย
อืม
แต่รถเนี้ยคุณผู้ชมครับถ้าเราไล่ลำดับคือจากสีขาว
อืม
แล้วเปลี่ยนเป็นสีม่วง
อืม
ม่วงเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นของกัน
อืม
เนี่ยเป็นสีแดงแลบใหม่และหลังจากนั้นก็ถูกถอดสีแดงออกกลายไปเป็นสีขาวอีก
ครับ
จนกระทั่งเปิดภาพวิดีโอ5เดือนที่แล้วที่รถกลายเป็นสีขาว
อืม
แล้วก็เห็นว่ากันเนี่ยเขาขับรถคันสีขาวเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องสนใจสีกำลังยืนยันว่ารถคันนี้คือของอ้ำกระเทียม
อืม ครับ
โดยภรรยาเป็นเจ้าของรถ
ครับ
แล้วรถคันนี้สุดท้ายถูกสงสัยว่าทำไมกันต้องคืน
อืม
และพี่เดชาก็สงสัยเรื่องภาษี
อืม
เมื่อวานอ้ำกระเทียมเนี่ยก็ตอบแล้วว่ามันยังจ่ายภาษีไม่ได้เพราะรถเนี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูก ดีเอสไอ ยึดไปตรวจสอบรุ่นการาโดแล้วประเด็นก็คือพอตรวจสอบปั๊บตอนหลังเนี่ยเสร็จสับว่ารุ่นเนี่ย
อืม
ดีเอสไอ ยึดผิด
ครับ
ดีเอสไอ เนี่ยจริงๆจะต้องไปยึดรุ่น
ซูเปอร์เล็กฮะซูเปอร์เล็กเองมันเป็นรุ่นที่สูงกว่าราคาแพงกว่าแต่ปรากฏว่าน่าจะมีข้อมูลที่ผิดเลยทำให้รถของที่คุณการไปซื้อรวมถึงของพี่อ้ำเนี่ย
โดนไปด้วย
มันมีปัญหาชายติด
คุณผู้ชมครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ดีเอสไอ ยึดผิดอีกแล้ว
ครับ
อันนี้พี่อ้ำกระเทียมพูดว่า ดีเอสไอ ยึดผิดรถของเขาก็พลอยซวยไปด้วย
ครับ อืม
แล้วพอถูกสั่งยึดปุ๊บตอนนี้ก็ต้องรอปลดล็อก
ครับ
เพราะไม่งั้นก็จ่ายภาษีไม่ได้
อืม
จนกระทั่งพี่เดเนี่ยแกก็ไปตรวจสอบเจอว่ารถเนี่ยมันถูกระงับการจ่ายภาษีตั้งแต่ปีพ.ศ.
ปี2567
67
อืม
ปรากฏเมื่อวานเราก็เลยถามอ้ำกระเทียมบอกว่าอ้ำคุณอ้ำจริงๆแล้วรถคันนี้อยู่ไหนคุณอ้ำก็บอกอยู่กับผมแต่ผมยังไม่เปิดตัว
อืม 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 อืม
แล้วก็ยังไม่ให้นักข่าวเห็นด้วยว่ารถอยู่ไหนเปิดเจาะจอเป็นรูปรถสีขาวดิทีมงาน
ครับ อืม
ล่าสุดเปิดรถสีขาวนี่อันนี้ที่กันเอากลับมาใช้5
อืม
เดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
และสุดท้ายกันเขาก็ต้องคืนเพราะรถมันโอนไม่ได้
อืม ครับ
ประเด็นก็คือกันเนี่ยมีการขอซื้อแล้วกันก็ผ่อน
อืม อืม
ซึ่งตรงจุดนี้ผมว่ามันก็สามารถทำให้กันอธิบายกับสังคมได้
อืม
ว่ากันไม่ได้ซื้อแบบคันละ18 ล้าน20 ล้าน
ครับ
กันน่าจะดาวมาในราคาที่ไม่แพงนัก
อืม ครับ
แล้วก็ผ่อนต่องวดเห็นบอกมันเป็นรอยต่อระหว่างตอนทำบะหมี่กับตอนทำลอตเตอรี่
อืม ครับ
มันเป็นรอยต่อช่วงนั้นถูกไหมฮะ
อืม
ซึ่งก็แน่นอนถ้ากันใช้ผ่อนผมว่ากันเขาก็มีสิทธิ์ขายลอตเตอรี่หรือขายบะหมี่น่าจะซื้อได้ไหมล่ะถูกป่ะ
อืม อืม
แต่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่พี่อ้ำก็ยังไม่ตอบว่ากันเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่เพราะตลาดเนี่ยปี 2009 2009เนี่ยมัน8
อืม ใช่2009
ล้าน
8.9 ล้าน
เกือบ9 ล้าน
ครับ
ประเด็นคือมันมีข่าวแว่วๆว่าอาจจะซื้อกันแค่3 ล้าน
อืม
มันก็เลยมีคำถามโอ้โห มีขายอีกไหมเนี่ยถ้าถูกต้องเนี่ยนะ3 ล้านเดี๋ยวซื้อมั่งเนี่ยนะฮะมีไหมที่แบบเอาขอถูกต้องนะไอ้แบบเรียกภาษีไม่เอานะขอบ้าง3 ล้านอยากได้เลยเอาให้ 3 ล้าน
ครับ อ่า
5ด้วย
เดี๋ยวพี่อ้ำบอกคันนี้
เอาคันนี้กูไม่เอา
<laughs>
คันนี้เดี๋ยวไม่ได้ขับฮะเดี๋ยวตำรวจมาหาที่บ้านคุณผู้ชมฮะ ประเด็นก็คือมันมีข่าวว่า3 ล้านกว่าๆที่พี่กันซื้อแต่ก็เอาแหละเขาก็ยังไม่ได้ตอบยืนยันอะไร
ครับ อืม อืม
มุมของกันก็ยังไม่ได้ตอบเรื่องรถลัมโบ
ยังครับ
แต่กันเนี่ยตอบเรื่องหวยแล้วว่าท้าให้พิสูจน์คราวนี้กลับมาเรื่องรถลัมโบเราเองเนี่ยก็เลยถามคุณอ้ำ
อืม อืม
วันนี้ว่า จริงๆคุณอ้ำ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย รู้สึกว่าวันนี้อ้ำเนี่ยเขาก็เหมือนกับพูดคุยกับเราอีกรอบหนึ่งทีมงานเปิดภาพอ้ำขึ้นมาด้วยครับ
ครับ อืม
ภาพอ้ำขึ้นมาหน่อย คำถามก็คือว่ากันทำไมมีเงินซื้อรถจากคุณอ้ำได้
อืม
ภาพอ้ำกับรถสีม่วงครับ ประเด็นก็คืออ้ำก็เลยตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยกันเนี่ยเขาซื้อรถคันนี้
อืม
ก่อนจะมีมูลนิธินี่แล้วภาพพวกนี้
อืม
รถคันสีม่วงจริงๆคือขาว
ใช่
และเปลี่ยนเป็นม่วง
ใช่ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่บอกเป็นม่วงคิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยไปซื้อต่อไม่น่าใช่น่าจะเป็นแฟนพี่อ้ำแฟนพี่อ้ำเนี่ยน่าจะชอบสีม่วง
อืม ใช่ครับ อืม
และหลังจากม่วงก็เลยส่งต่อไปหากัน
เป็นสีแดง
กันก็เลยแรปแดง
อืม
และหลังจากนั้นกันก็ส่งรถคืนแล้วก็ถอดแรปออกกลายเป็นสีขาว
อืม อืม
ล่าสุดวันนี้พี่อ้ำก็บอกว่ารถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกผูกโยงและตั้งคำถามว่า กันได้มาตอนมีมูลนิธิหรือเปล่าเขาบอกได้ก่อนเป็นรอยต่อระหว่างขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่หรือเปล่า
อืมใช่ใช่ใช่ช่วงนั้นเลยก็คือช่วงที่ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลอตเตอรี่ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็คือคุณกันเองก็คือมีธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็เริ่มลักษณะก็คือเข้ามารู้จักกับตัวของพี่อ้ำแล้วก็เห็นบอกว่าก็เลยมีการติดต่อเห็นบอกมีการเอาเงินเก็บนะมาซื้อช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ปลายของการขายบะหมี่และเริ่มต้นใหม่ๆของการขายธุรกิจหวยออนไลน์แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยเจ้าตัวก็บอกก็มีการติดต่อเรื่องของการซื้อขายกัน
ใช่ไหม นี่ ประเด็นก็คือมันน่าสนใจอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าฟังตามนี้ก็เข้าใจว่าแสดงว่ากันเนี่ยน่าจะมีการขอผ่อนกับอ้ำถูกป่ะ
ใช่ครับ
กับอ้ำกระเทียมเนี่ยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันต้องโอนกันไปแล้วแต่เท่ากับว่าแสดงว่าผ่อนพอผ่อนเสร็จปั๊บเนี่ยมันมีเรื่องของ
อืม
ดีเอสไอ เข้ายึดตรวจสอบ
อืม
คำถามต่อมาก็คือว่า เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยรถอยู่ในการดูแลครอบครองของผมเพราะคุณกันเนี่ยได้คืนรถแล้ว
อืม ใช่
และระหว่างนี้กำลังรอกระบวนการทำให้ถูกต้อง
อืม
โดยการถอนฟ้องและยกเลิกการอายัดดังนั้นรถเนี่ยจึงณขณะนี้ยังโอนไม่ได้เพียงแต่จอดเอาไว้ที่บ้านหรือไม่เพราะ
อืม อืม เขาบอกว่าจอดที่จุดเช่า
เราเนี่ยตามไปที่บ้าน
อืม
เราพยายามไปหารถคันนี้ไม่เจอ
ไม่เจอ
คำถามก็คือว่ารถพี่เนี่ยอยู่ไหน
อืม
เพราะอย่าลืมนะ คนเนี่ยกำลังอยากตามรถคันนี้ว่าจริงๆแล้วมันผิดเรื่องไม่เสียภาษีด้วยไหมแต่พี่อ้ำบอกไม่ใช่เขายึดผิดรุ่น
อืม อืม อืม
รุ่นผมเนี่ย มันเคยมีการเสียภาษี
อืม
อันต้องแฟร์กับเขานะเขาเคยเสียมาก่อนจนปี 67เนี่ยมันเริ่มชะงัก
ใช่ครับ อืม
การเสียภาษีเพราะพี่อ้ำก็เลยอธิบายว่า ดีเอสไอ ยึดแล้วไงถูกป่ะ
ครับอืม
ล่าสุดเนี่ยแกบอกรถเนี่ยไปจอดที่เช่า
อืม
ประเด็นก็คือสุดท้ายเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่พี่อ้ำแกบอกว่า รถเนี่ยไม่ใช่เพราะแกที่เดือดร้อน
อืม
เห็นบอกเป็นร้อยคัน
ใช่ครับ
ร้อยกว่าคันนะฮะที่โดน ดีเอสไอ อายัด
อืม
มันวุ่นไปหมดเลยตอนนี้และเขาพร้อมจะให้ตรวจสอบเพราะเขาไปยืนยันกับ
อืม
ดีเอสไอ หมดแล้ว
อืม
ประเด็นคือวันนี้ที่อ้ำเนี่ยตอบในประเด็นก่อนหน้านี้ที่มีการพูดทำนองว่าจะต่อภาษีมันยุ่งยากเพราะต้องยกหูเนี่ยไปหาผู้ใหญ่ถูกไหม
อืมครับ
ที่มียศกว่าจะต่อภาษีไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
คุณอ้ำบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้ตั้งแต่โดน ดีเอสไอ ยึดผ่านกระบวนการจนกระทั่งพิสูจน์ว่าไม่เกี่ยวข้องกับล็อตที่มีปัญหาขั้นตอนการปลดล็อกมันก็ยุ่งยากจริงๆเพราะมันจะต้องไปติดต่อกับตำรวจที่รับผิดชอบทำคดี
อืม อืม อืม
เพื่อให้ยืนยันว่ารถคันนี้ถูกต้องและพิสูจน์แล้วเพื่อจะต่อภาษีไม่ได้อ้างถึงผู้ใหญ่ที่ลงไปเคลียร์ให้
อืม ครับ
คำว่าต้องยกหูหาผู้ใหญ่คือติดต่อตำรวจ
อืม
เพื่อยืนยันว่าพี่ครับรถคันนี้ ดีเอสไอ เขาถือว่าเขาปลดแล้วนะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีคือการยกหูหาบอกแต่ไม่ได้ให้ผู้ใหญ่ต่อสายไปหาใช่ไหม
อืม อืม ครับใช่ก็คือไม่ได้ว่ามีรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนแต่ว่าขั้นตอนมันต้องติดต่อทั้งตำรวจที่เป็นเจ้าของเรื่องต้องติดต่อว่าเขาต้องส่งไปยัง ดีเอสไอ ให้ ดีเอสไอ เคาะมาที่ขนส่งอีกว่าอนุมัติแล้วนะว่ารถคันนี้สามารถต่อภาษีได้ไม่ได้หมายความว่าพี่อ้ำเนี่ยใช้เส้นหรือว่าไปรู้จักผู้ใหญ่ที่ไหนแต่ขั้นตอนมันยุ่งยาก
มันมีอันทีมงานเปิดภาพกันจอมพลังมั่งที่ขับรถสีขาว
อืม
น่าสนใจก็คือก่อนหน้านี้ ดีเอสไอ มีการประกาศคืนรถจำนวน 111 คันซึ่งรวมรถลัมโบร์กินีบางส่วนและรถหรูบางส่วน
อืม
แต่ไม่ปรากฏเลขเครื่องยนต์และรถของกันจอมพลัง ที่ถูกระบุว่าถูกถอนฟ้องแล้ว อ้ำบอกว่าไม่รู้ว่ารถเนี่ยล็อตไหนปีไหน
อืม
และเกี่ยวข้องกับคดีของใครเพราะอย่าลืมว่าลัมโบคันนี้ช่วงที่มีการตรวจยึดและตรวจจับรวมเบ็ดเสร็จประมาณ300คันจึงไม่รู้ว่าเขาคืนให้ใครก่อน
อืม
อธิบายง่ายๆ ประเด็นคือวันนี้ณัฐวุฒิเขาไปรู้ข้อมูลมาว่า รถเนี่ยจริงๆแล้วที่ถูกอายัดล็อตใหญ่300กว่าคัน
ครับ
มันน่าจะมีบางคันปลดล็อกจริงๆเพราะพี่อ้ำบอกรถผมเนี่ยน่าจะโดนปลดล็อกแล้วแต่มันอาจจะต้องรอเรื่องเอกสารถูกไหม
ใช่ อืม ใช่ครับ
เราไปเจอว่าเฮ้ยรถของอ้ำอาจจะยังไม่โดนปลดล็อก
อืม
ซึ่งถ้าไม่โดนปลดล็อกก็หมายความว่ามีสิทธิ์เขาจะสงสัยเรื่องภาษีเราก็เลยพยายามถามอ้ำว่าสุดท้ายรถของอ้ำเนี่ยมันมีข่าวว่าบางส่วนปลดล็อกแล้ว
อืม อืม
แล้วอ้ำก็บอกรถของผมเนี่ยแน่นอนมันไม่ผิดแล้ว คำถามคือในหลักฐานรถที่ปลดล็อกเนี่ยมันไม่มีรถอ้ำไง
ครับ
มันไม่มีรถอ้ำ เราก็เลยถามบอกอ้ำเราได้ข้อมูลมาว่ามันยังไม่มีรถอ้ำนะที่ปลดล็อกเนี่ยอ้ำบอกโอ้ผมไม่รู้หรอกพี่เพราะเขายึดไปทั้ง300กว่าคันแล้วก็ปลดล็อก111คันเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมจะรู้ได้ไงแต่รู้แต่ว่ารถของผมนะตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆคือมันยังไม่มีหลักฐานแบบสามารถเอาไปขายต่อได้ใช่ไหม
อืมใช่แล้วก็คือรถตอนนี้ได้คืนมาแล้วคำถามคือถ้ารถคืนมาแล้วเราก็อยากจะเห็นรถเพราะถ้าเป็นไปตามข้อมูลที่ณัฐวุฒิได้มาคือเอกสารรถยังไม่ปลดกลับมาแสดงว่า ดีเอสไอ ต้องเอาไว้อยู่
แล้วทำไมรถมาอยู่ที่มือคุณ
อ่ะถูกต้อง
ถูกป่ะ ถ้าสมมุติรถคุณยังไม่ถูกปลดล็อก
อืม
ทำไม ดีเอสไอ ถึงปล่อยรถออกมา
คืน
ทำไมคืนคุณ
ครับ
แล้วเอกสารอยู่ไหน
อืม
ซึ่งคุณก็ยอมรับว่า เอกสารทำไม
ครับคือเอกสารไอ้ร้อยกว่าคันที่เราขึ้นเอาไว้เนี่ย
แป๊บนึงยังไม่ต้องเปิด
ครับใช่ใช่แต่หมายความว่าแกบอกว่าเอกสารที่เราเอามาถามเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นล็อตไหนไม่รู้ ดีเอสไอ ปลดไปล็อตไหนหรือล็อตของผมจะอยู่ในล็อตนี้หรือเปล่าแต่ยืนยันว่ารถเนี่ยผมได้คืนมาแล้วแล้วจอดอยู่ที่จุดจอดจุดเช่า
ไม่กำลังนี้กลับมาตรงนี้เลยทีมงานกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้กลับมาเต็มๆนี้ไม่ต้องเจาะแล้วปวดหัว
อืม
ประเด็นก็คือเรากำลังนึกว่าถ้ารถมีปัญหา DSI ต้องอายัด
อืม ถูกต้อง
และเมื่อ DSI ปล่อยอายัดไปแล้วก็คือเอารถกลับไปขับได้
อืม
คำถามคือทำไม DSI ไม่ให้เอกสารสำทับกับเขาไปด้วยว่ารถเขาพ้นการตรวจสอบเพื่อเขาจะได้พ้นข้อครหาแล้วรถเขาจะได้ทำมาค้าขายหรือไปซื้อต่อได้
อืม อืม อืม
ประเด็นคือเนี่ย อ้ำกำลังบอกรถผมเนี่ยปลดล็อกแต่เอกสาร
อืม
DSI ยังไม่มา
อืม
แล้วถ้าบอกรถปลดล็อกทำไมเอกสารไม่มาแต่ปล่อยรถคืนเจ้าของไปแล้ว
อืม
ไอ้ที่เป็นคำถามที่สงสัยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
อืม
ซึ่งอ้ำก็เข้าใจว่าอ้ำบอกอันนี้ก็ไม่ทราบเพราะรถมันคืนกลับมาแล้วจริงๆแล้วผมเองก็เอารถไปจอดที่อื่นก็คือเช่าที่จอดไว้ไม่ได้เอากลับมาจอดที่บ้าน
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ด้วยความเคารพมันก็กลายเป็นปริศนางงๆอยู่ดีนะฮะว่าถ้ารถคุณโดนปลดล็อกแล้วเอกสารที่ว่าต้องบอกว่าปลดล็อก
อืม
แล้วคุณพ้นคำครหามันอยู่ที่ไหนถูกไหม
อืมครับ
แล้วเวลาคุณจะต่อภาษีคุณก็บอกว่าต้องไปประสานตำรวจ
อืม
ให้ตำรวจเนี่ยไปบอกกับเรื่องของการต่อภาษี
ครับ
มันได้ด้วยเหรออันนี้คืออ้ำเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะเขาบอกไม่อยากให้กระทบกันจอมพลังเพราะเขาบอกกันเนี่ยเป็นคนดีแล้วกันก็ไม่ได้สร้างปัญหาแต่ปัญหาคือการตรวจยึดรถที่มันเกิดปัญหาแล้วตอนนี้กลับโยงไปหากันซึ่งกันเนี่ยมาอย่างถูกต้องเขายืนยันตามนี้แต่เราก็มีคำถามกลับว่าถ้ารถโดนปลดล็อกและทำไมต่อภาษียังไม่ได้
ครับ อืม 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 อืม
แล้ววันนี้รถก็ไม่เก็บที่บ้านเอาไปเช่าที่เก็บรถ
อืม อืม
และคำถามมันจะพุ่งกลับไปยัง ดีเอสไอ ว่าถ้ารถคันนี้ไม่มีปัญหา ทำไมรถเขาต่อภาษีไม่ได้
อืม
นี่ฮะอันนี้ยังเป็นคำถามแสดงว่ารถเนี่ยที่ยังต่อภาษีไม่ก็คือมีปัญหาแล้วถ้ามีปัญหาทำไมปล่อยรถคืนเจ้าของ
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
ฟังเสียงอ้ำกระเทียมหน่อยฮะ
ประชาชนหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบ หรือคนที่ชอบหรืออะไรก็ตามแต่อะไรก็คือถ้าเขารับฟังหรือสื่อที่รับ ฟังแล้วไม่พี่เรียกว่าถ้าไม่คิดจะรับฟังในความจริง เลือกที่จะไม่ฟังความจริง หรือว่าจะ เชื่อในข้อมูลที่เฟกหรืออะไรก็ตามแต่พี่ก็ห้ามไม่ได้อะแต่พี่กล้าพูดแล้วเขาเรียกอะไรนะรับผิดชอบในคำพูดได้ว่าพี่พูดความจริงพี่เรียกว่าพี่กราบขอความกรุณาดีกว่า ว่าไปตามดีไอพี่หน่อย ว่าเมื่อไหร่เขาจะคืนรถพวกพี่กัน รถเนี่ยตอนพี่ซื้อมาเนี่ยราคาเป็น10 ล้าน9 ล้าน10 ล้านเลยตอนนี้ราคามันตกจนเหลือ3-4 ล้านเปลี่ยนมือก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้หรือประชาชนเดือดร้อนกันหมดเลย ถ้าคุณจะขุดพี่ว่าไปขุดตรงนั้นดีกว่า แล้วคุณจะเจออะไรอีกแบบ ชื่อก็ยังคาอยู่ชื่อแฟนพี่อยู่เลยมันโอนไม่ได้แล้วไอ้เรื่องที่แบบว่าแก้เหมือนไม่เหมือนมันรถพี่โหโลโก้ร้านพี่หลาอยู่ตรงขนาดนั้นนะในรูปอะบอกว่ามันต้องเสียเงินเยอะแก้มพี่คู่ละ39,000เองไอ้คู่แก้มคู่นั้นน่ะ ใช่มันไม่ได้แพงบอกได้เลยพี่เช่าจอดอยู่มันเรื่องมันปกติอยู่แล้วของ นั่นแหละแล้วรถมันทำอะไรไม่ได้เลยต่อภาษีก็ยากแล้วที่บอกว่าเรื่องภาษีขาดอ่ะพี่ถึงบอกให้ฝากไปถึงหน่วยงานโทรต่อภาษีก็ยากพี่ก็เดือดร้อนจะต่อทั้งทีต้องโทรหาผู้ใหญ่คนโน้นคนนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่ทางพี่นะไม่รู้คนใหญ่คนโตทางไหนในดีเอสไอต้องยศนี้ยศนี้ให้ติดต่อยศนี้เลยแล้วต้องให้อนุมัติจากเขาเพื่อที่จะไปต่อขนส่งได้อะพี่ถามหน่อยวุ่นมากวุ่นป่ะ วุ่นเลยประชาชนร้อนเลยเรื่องนี้อายแล้วทำไมอายัดแบบเรียกว่าอะไรอายัดอะไรดีอะครับอายัดแบบสุ่มหรืออายัดอะไรก็ตามแต่จริงๆอะพอตรวจแล้วว่าคืนให้ได้แล้วมันไม่ได้มีอะไรก็คืนได้แล้วไม่รู้ว่ารถไหนไอ้111 คันนั่นที่เป็นข่าวที่อะไรอะที่ พี่ได้รับข่าวอะคือ111 คันนั้นก็ยังมีข้อมูลกันต่อไม่ใช่เหรอว่ามีการยัดเงินยัดทองกันหรือไม่อะไรยังไงพี่ก็ไม่รู้นะตรงเนี้ยแต่เอาที่แน่ๆคือพี่อะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วพี่ก็ไม่ได้คือเอาตรงเอาง่ายๆเลยเอาแค่เรื่องส่วนเอาแค่เรื่องรถตัวเองก่อนยังเอาตัวไม่รอดเลยตอนเนี้ยเสียซื้อขายมาแล้วพี่ต้องทำยังไงตอนนี้มันทำมันแบะทำอะไรไม่ได้พี่ต้องไปฟ้องเจ้าของเก่าเขาหรออะไรเงี้ยก็พาเจ้าของเก่าเขาเดือดร้อนอีกซึ่งก็เป็นเพื่อนกันอีกซื้อต่อกันมามันเป็นซะอย่างนั้นไปเขาซื้อตั้งแต่สมัยเขา เขายังขายบะหมี่อยู่เลยนะ ตอนที่เขากำลังจะเริ่มทำ น่าจะมีข่าวมากที่เขาเริ่มทำลอตเตอรี่อะไรของเขาตอนนั้นน่ะ เขาซื้อตอนนั้นซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมูลนิธิเลยพี่ก็ว่าข่าวมันลากโยงกันไปมั่วตัวไปหมดเลยพี่แล้วก็ฟังก็สงสารกันเขาเหมือนกันนะตรงเนี้ย อันนี้คือข้อมูลจากพี่โดยตรงครับรับผิดชอบในคำพูดด้วยว่าพี่มีการซื้อขายกันตั้งแต่ตอนนู้นเลยตอนที่เขายังไม่ได้มาทำมูลนิธิหรอกถ้าจะไปโยงเขาเรื่องมูลนิธิอะพี่ว่าไม่ใช่
นี่เพราะฉะนั้นชัดเจนอย่าไปโยงกันเรื่องมูลนิธิ
อืม
แล้วประเด็นคือ3ล้านน่าจะเคลียร์ตรงเมื่อกี้นี้เมื่อกี้อ้ำกระเทียมบอกว่า3ล้านก็คือรถมันราคาตก
อืม
ตั้งแต่ ดีเอสไอ กวาดยึดเข้าไปรถมันก็เหลือ 3-4 ล้าน
อืม
แต่แม่วันนั้นเราไปเปิดมือ2มันยัง 8-9 ล้านอยู่เลยใช่ป่ะรุ่น 2009 ประกาศขายยัง
ใช่ ก็คือวันนี้เลยเขาประกาศขายอยู่น่ะ
2009 แต่เข้าใจว่ารถของแกเนี่ยแกบอกราคาตกแล้วทุกวันนี้เพราะ
อืม อืม
ดีเอสไอ ไปอายัดรุ่นนี้มันก็เลยเหลือประมาณ
อืม
3-4 ล้านซึ่งถ้าการซื้อ3ล้านแล้วเป็นจริงตามที่พี่อ้ำบอกราคาก็น่าจะตกเหลือ3ล้าน
อืม
แต่การซื้อแต่ทำบะหมี่
ครับ
ตอนนั้น ดีเอสไอ ยังไม่ยึดไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ดีเอสไอ ยังไม่ยึดนะทำไมขายตั้ง3ล้านขายทำไมขายถูกจังเพราะถ้าบอก
อืม อ่า
ดีเอสไอ ยึดเนี่ยมันก็ควรจะมาตกตอนหลัง
อืม
แต่ตอนกันซื้อเนี่ยถ้า3ล้านจริงอะนะกันก็โชคดีอะพี่อ้ำก็แบบโคตรใจดีเลยขายถูกพี่อ้ำมีอีกป่ะเอาแบบที่ไม่ติดนะพี่อ้ำนะขายผมก็ได้แต่ต้องไม่ติดนะ อ้ำให้3 ล้าน 5นะแต่ต้องไม่ติดนะพี่อ้ำกันโชคดีจังเลยถ้ากันได้3ล้านจริงๆเนี่ยนะ3ล้านกว่าๆเนี่ย
ครับ อืม อืม
เพราะตอนนั้นยังไม่มีการอายัดน่าสนใจก็คืออย่างนี้ไอ้เรื่องช่องลมเนี่ยมะ
อืมครับ
ช่องลมเนี่ยแกอธิบายแล้ว
เมื่อกี้นี้
ที่เมื่อกี้เนี่ยเรากำลังสงสัยเอ๊ะทำไมอยู่ๆตอนแรกมันมีช่องลมวะแล้วตอนหลังเนี่ยพี่อ้ำมาโชว์ช่องลมหายรถมันคันเดียวกันป่ะเอาหน้าพวกผมลงแล้วเปิดภาพตอนที่ลอกสี
อ่า อ่า อืม
ชนกับรถสีม่วงหน่อย
ครับ
เอาภาพกันก็ได้กันสีแดงอ่ะ
แกะ อืม
ของกันสีแดงกับภาพตอนที่อ้ำเขาลอกสีรถและไอ้ช่องลมเนี่ยไอ้ตักเนี่ยไอ้รูๆดำๆเนี่ยมันหายไป
อืม อืม
นี่
แกบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนชุดแต่งนั่นแหละตามที่เมื่อวานสงสัยกันว่าเอ๊ะอาจจะไปเปลี่ยนหรือเปล่าแกบอกก็เปลี่ยนจริงๆช่องลมตรงซุ้มล้อด้านหน้าเนี่ยหายไปเปลี่ยนชุดแต่งราคาคู่ละ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเมื่อกี้ในเสียงแกบอกประมาณ 39,000ไม่ได้แพงอะไรหลักแสนหลักล้านก็เปลี่ยนหลังจากได้รับรถคืนกลับมาเท่านั้น
ก็คือเอาสีแดงออก
เอาสีแดงออกไปเสร็จสับแล้วแล้วก็
กลับมาเป็นขาว
ใช่แล้วก็ไอตัวซุ้มข้างหน้าก็คือชุดแต่งเปลี่ยนให้มันกลับไปเป็นแบบไม่มีช่องลม
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ได้สลับคัน
อืม
ไม่ได้แบบมีสองสามคันไม่ใช่มันคือคันเดียวกันแต่เปลี่ยนซุ้ม
ครับ
30,000 อาจบ
ใช่
กลับมาประเด็นคือ น่าสนใจคือถ้ารถเขาเนี่ยยังมีปัญหา
ครับ
และเอาจริงเท่ากับว่าถ้าเป็นตามนี้นะเขาบอกต้องตัดกันทิ้ง
อืม
ต้องแฟร์กับกันเขาด้วยว่าเท่ากับว่ากันเนี่ยไม่เกี่ยวข้องแล้วอ้ำกระเทียมก็รับผิดชอบโดยการอ่ะพี่กันคืนก็พี่กันโอนไม่ได้ชื่อมันยังเป็นชื่อแฟนผมเพราะนั้นพี่กันไม่เกี่ยวแต่ประเด็นก็คือตอนนี้พี่อ้ำก็บอกทำไมต้องไปถาม
อืม ครับอืม อืม
DSI
อืม
ทำไม DSI เนี่ยยังไม่ปลดล็อกเพราะถ้าคุณไม่ปลดล็อกเนี่ยนั่นหมายความว่ารถผมก็ต่อภาษีไม่ได้
ครับ อืม
ก็ยังคาราคาซังแบบนี้แต่ก็แน่นอนพี่อ้ำก็ยังโชคดีอีกต่อหนึ่งถึงแม้รถจะต่อภาษีไม่ได้
อืม
แต่รถกลับมาหาพี่อ้ำแล้วโดยที่รถยังต่อภาษีไม่ได้
อืม ครับ
ซึ่งก็พี่อ้ำก็ยังโชคดีนะยังได้รถกลับไปอยู่ในมือเนี่ยนะ
อืม
แล้วเราถามว่ารถไปไหนก็ไปเก็บไว้ที่ศูนย์ที่เช่าเอาไว้แต่ไม่ยอมบอก
ที่เช่าจอด ครับ
น่าสนใจคืออย่างนี้ ดีเอสไอ เนี่ยมันมีหลักฐานชิ้นหนึ่ง
อืม
รถต่อไปนี้คือรถที่ปลดล็อกนะฮะนั่นหมายความว่ารายชื่อรถต่อไปนี้คือรถที่จะกลับเข้าไปถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
และเราก็ไปดูว่าไอ้รถ111คันที่ปลดล็อกมีรถของพี่อ้ำกระเทียมที่เคยขายให้คุณกันจอมพลังไหม
อืม
ปรากฏเราไปดูได้เอกสารมาฉบับหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก่อนนะมันต้องเซ็นเซอร์อะไรไหม
เซ็นเซอร์มาแล้วครับเรียบร้อย
เซ็นเซอร์ทะเบียนแล้วนะ
ครับ
อ่ะใส่ลายน้ำหรือยัง
ฮะ
ใส่หรือยังต้องถามมันก่อน เปิดภาพที่หนึ่งขึ้นมาหลักฐานตัวนี้
อืม ครับ
ที่ใส่ลายน้ำนี่
อืม
เอาบาร์ลงออกให้หมด และคุณผู้ชมดูเจาะ2จอ
อืม
ไปเอาไอ้ iPad ไหมพี่สลับกล้องเองได้ปะ ที่หลังสลับเองแล้ว
อืม
เนี่ยฮะประเด็นก็คือกำลังจะบอกว่า ภาพตัวนี้
ครับ
คือ111คันที่ปลดล็อก
ใช่ครับ
อธิบายซิมันมีความหมายก็คือว่า
เราเอาให้ดูเป็นช่วงๆ แล้วก็คือเราตรวจสอบแล้วว่ารถเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อ มีส่วนหนึ่งก็คือ ลัมโบร์กินี เป็นสัดส่วนใหญ่ คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมข้างบนหัวสุดเป็นหัวข้อ อันนี้คือหน้าแรก รถจำนวน 111 คันที่ถูกถอนอายัด ก็จะเริ่มลำดับที่ 1
แป๊บหนึ่งขวามือสุดเขียนคำว่ายกเลิกคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมสถานะอายัดรถนั่นหมายความว่า
ใช่ อ่า
ดีเอสไอ เขาปลดล็อกหมดแล้ว
ถูกต้อง
ง่ายๆเลยเราไล่เช็คว่ามีทะเบียนที่มันเกี่ยวกับ60 ของพี่อ้ำแล้วพี่กันเนี่ยเอาไปครอบครองป่ะไม่
อ่า อืมไม่มีฮะ
มีฮะ
อืม
เมื่อมันไม่มีมันจึงเป็นปัญหาไงว่า
ครับ
เอ้าแสดงว่ารถพี่อ้ำยังไม่ปลดล็อกนี่หว่า
อืม
แล้วรถพี่อ้ำยังไม่ปลดล็อกอันที่หนึ่งคือพี่อ้ำเอารถกลับไปขับยังไงวะเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันที่สอง แล้วเมื่อไม่ปลดล็อก เอ๊ะ แล้วรถพี่อ้ำ มันจะเกี่ยวกับเรื่องภาษีหรือเปล่าที่ ดีเอสไอ เขายังไม่ปลดล็อกสักที
อืม
อันนี้ไม่ได้บอกอ้ำผิดนะเพราะอ้ำบอกคุณต้องไปถาม
ครับ
ดีเอสไอ ให้ผมดิ
อืม
เราก็เลยต้องไปหาเอกสารว่าเอ๊ะหรือ ดีเอสไอ เขาปลดล็อกแล้ววะรถมันถึงกลับไปหาพี่อ้ำได้หน้าแรกราคารถป่ะ
อืม ใช่ครับ
ราคารถใช่ไหม
ถ้าอย่าง ลัมโบร์กินี ลำดับที่4ลำดับที่5ราคาอยู่ที่30ล้านกับ26ล้านครับ
พี่อ้ำบอกราคาตกเหลือเท่าไหร่นะ
3-4 ล้าน
ดีเอสไอ กลางราคาออกมาคันมันละตั้ง
30
10ถูกสุดกระโหลกเอ้ยมันมีคัน3ล้านจริงๆเลข3
มา เลข3นั่นคือเป็นรถรุ่นอื่นไม่ใช่ ลัมโบร์กินีที่เราเนี่ยเห็นไหมเบอร์4กับเบอร์5 เป็น
เอาเหรอ อ๋อ
ลัมโบร์กินี
เรากำลังกลางแลมโบมันมีคันไหนมั่งไหมว่า3ล้านเลข4เลข5เป็นรุ่นแลมโบคันละ30กับ26ล้านอันนี้ปลดล็อก
อ่า อ่า อืม ครับ
ซึ่งเขาสามารถเอารถกลับไปได้
ใช่
แล้วต่อทะเบียนได้แล้วจ่ายภาษีได้
อืม อืม
แต่ของพี่อ้ำนี่โชคดีนะถึงแม้พี่อ้ำยังไม่ปลดล็อกแต่พี่อ้ำได้รถไปแล้วนี่ได้รถไปแล้วต่อมาลายที่68ถึง80 หน้า2อันนี้คือ
ครับ อ่า
list จากแลมโบเลยไออธิบายสิ
ใช่ครับ ก็เนี่ยก็จะเห็นว่าทั้งเซตเนี่ย12 คันคือ ลัมโบร์กินี ทั้งหมดขวามือสุดก็คือมีการยกเลิกแล้วแต่มีคันหนึงเขียนว่าไม่พบข้อมูลแต่ถ้าดูจากราคาอีก ต่ำสุดเนี่ยก็คือ9ล้าน4เห็นใช่ไหมฮะ
มันไม่มี3 ล้านน่ะ
เราพยายามจะดูว่าเอ๊ะรถคันไหน3ล้านหรือ4ล้านมีไหมมันไม่มี
ไม่แต่อย่างนี้ต้องไปแฟร์ก่อนเพราะพี่อ้ำเขาบอกว่าเขาซื้อมาจากตอนต้นเนี่ยซื้อมาจากเจ้าของจริงเนี่ย10 กว่าล้าน
อืม อ่า
10 กว่าล้าน แต่ตอนหลังราคาตกเพราะ ดีเอสไอ ยึดมันก็เลยกลายเป็น3
ครับ
ล้าน
อืม
นี่ฮะ แล้ว ดีเอสไอ ยึดราคาตก3 ล้านแล้วใครมันจะกล้าซื้อ3 ล้านวะถูกไหมฮะมันก็ต้องรู้สิว่า
อืม
ดีเอสไอ ยึด
ครับ
แม่นี่แต่เราดูลัมโบทั้งหลายเนี่ยที่ตอนนี้สถานะคือยกเลิก
อืม
ก็คือปลดล็อกให้แล้ว
ใช่ครับ
มันไม่มีรถของพี่ อ้ำกระเทียม
พี่อ้ำ ครับ
และต่อไปหน้าต่อมาหน้าที่3
เพื่อให้ยืนยันว่าลำดับถึง111จริงๆก็คือ ลัมโบร์กินี เนี่ยฮะก็จะเห็นตั้งแต่ลำดับ103ถึง111ทั้งหมดก็คือถูกยกเลิกแล้วตรวจตั้งแต่ลำดับ1ถึงลำดับที่111ไม่พบรถทะเบียนไอ้ที่บอก60ของพี่อ้ำ
แสดงว่ารถพี่อ้ำยังไม่ปลดล็อก นี่ฮะอันนี้บอกพี่อ้ำนะแต่ว่ารถพี่ยังไม่ได้ปลดล็อกจริงอ่ะที่แกบอกให้ไปตาม
อืม
DSI เราก็ตามให้แต่ผมก็บอกพี่ก็ยังโชคดีนะพี่อ้ำพี่ยังได้รถเอารถกลับไปขับใช่ป่ะ
อืม ครับ
พี่ก็ยังต่อทะเบียนไม่ได้แต่พี่ได้รถกลับไปขับแล้วพี่ก็ยังโชคดีแล้ว DSI เขารถไปเก็บไว้ที่ไหนหมดวะร้อยกว่าคันเนี่ย ใช่ไหมเพราะอันนี้เขาปลดล็อกแล้วเนี่ยคือ
ครับแล้วถ้าไม่ถอนอายัดทำไมเขาคืน
แลมโบ แล้วทำไมพี่อ้ำไม่ได้ถอนอายัดแล้วทำไมพี่อ้ำได้รถกลับไปคืนนะ พี่อ้ำโชคดีจังเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย111 คันที่เราได้มาเนี่ยอันนี้คือกลุ่มแลมโบที่โดนปลดล็อกแล้ว
ใช่ครับ
มันไม่มีรถของพี่อ้ำ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าฟังตามเนี้ยก็อย่างที่บอกพี่อ้ำก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าเบื้องต้นพี่อ้ำบอกผมก็ไปซื้อต่อมาอีกทีนึง
ครับ อืม
และถ้าผมจะพาดพิงไปถึงอีกคนนึงเขาก็จะเดือดร้อน
อืม
จะพาดพิงไปถึงพี่กันก็จะเดือดร้อนเพราะพี่กันเนี่ยคือปลายทางพี่กันไม่ได้มาเกี่ยวข้องด้วยถูกไหม
อืม อืม
พี่กันเนี่ยคือมาซื้อต่อจากเขา
ครับ
แล้วรถก็เกิดเรื่องขึ้น
อืม
นี่แต่เราดูรถพี่อ้ำก็ยังไม่ได้ปลดล็อก
ครับ
และก็ยังบอกว่าพี่อ้ำก็ยังโชคดียังมีรถเอาไปครอบครองอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
ครับหมดแล้วครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เอ๊ะ DSI แล้วคุณไปอายัดเขาแล้วทำไมคุณปล่อยรถกลับไปหาเขาได้อะ
อืม
แล้วเขาจะขายก็ขายไม่ได้ด้วยราคาเขาก็ตกเนี่ย
อืม
แล้วกันเองเขาก็อยากจะซื้อรถเขาก็ซื้อไม่ได้อีกเนี่ย อันนี้เนี่ยแสดงว่า DSI กำลังทำให้เขาเกิดปัญหาใช่ไหม
อืม
นี่เพราะเนี่ย DSI ต้องตอบหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วพี่อ้ำได้รถกลับไปแล้วเนี่ยทำไมอ่ะเพราะอะไรอายัดไม่ควรต้องจอดไว้เฉยๆเหรอหรือว่าให้กลับไปวอร์มเครื่องเดี๋ยวมันเสียหาย
ครับ
อ่ะอันนี้เราไม่โทษใครแล้วแหละ
อืม
เอาว่าเขาตอบมาแค่นี้ถูกไหม
อืมครับ
อ่ะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ 1:30 แล้ววันนี้ ประมาณนี้ก็แล้วกัน
อืม
มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวขออ่านหน่อยสิ อะไรอ่ะ
บางคนบอกให้โทรหา DSI เวลานี้ DSI น่าจะยังไม่รับสายนะ
แล้วดีอุ้ยขนาดเรื่องหวยอะ
อืม
เรื่องหวยใช่ไหมเขายังตามหาเงินไม่ได้เลยว่าใครเงินเนี่ยอะไรนะ
ครับ อืม
DSI บอกว่าอะไรนะ
บอกไม่รู้ว่าค่าอะไร
ค่าอะไรที่โอนมาเป็นสิบล้าน
ใช่
ท่านว่าระดับ ดีเอสไอ ไม่รู้ว่าเงินเข้าบัญชีคนเนี่ยว่าค่าอะไรเนี่ย
อืม
มันเหลือเชื่อไหมฮะ
อืม
อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นในคืนนี้เพราะฉะนั้นในประเทศไทยมีอะไรให้เราเหลือเชื่อได้ เสมอเสมอแต่ย้ำว่าเล่ามาทั้งหมดเราไม่ได้บอกว่าใครผิด
ครับ
จะผิดจะถูกอยู่ที่ศาลเป็นผู้ตัดสินถูกไหมครับและถ้าฟังตามเนี้ย
อืมใช่ครับ
กันเนี่ยเรื่องรถลัมโบ
อืม
กันน่าจะเป็นปลายทางเลยถูกไหมแต่พี่อ้ำกระเทียมเนี่ยแหละตอนนี้พี่อ้ำจะหนาวๆร้อนๆแล้วว่าเอาไม่มีรถกูปลดล็อกนี่ว่ะเอาแล้วกูได้รถกลับมาขับได้ยังไงวะอันนี้ผมถามผมงง
อืม ครับ อา ครับ
ดีเอสไอ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ 25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง